รู้ว่าตัวเองโกรธ ระงับความโกรธของตนไว้ได้นะพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นการชนะข้าศึกอันบุคคลพึงชนะได้โดยยาก ค่าอะไรที่พระพุทธเจ้าว่าได้ประเสริฐสูงสุดโกทังคัตวาสุขังเสติเนี่ย ฆ่าความโกรธได้จะเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างยิ่ง เราก็นึกถึงโอวาทานุสาสนีนะ เพราะว่าการทำความดีนะมันก็ต้องต่อสู้เหมือนพายเรือทวนกระแสน้ำคนที่สร้างคุณงามความดีนะต้องมีความอดทนต้องมีขันติมีเมตตา เหมือนกับช้างที่เข้าสู่สงคราม ช้างตกมันที่เข้าสู่สงครามเนี่ยไม่หวั่นไหวต่อลูกศรอาบยาพิษยิงมาจากทิศทั้งสี่ นักรบของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เช่นเดียวกันให้